เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Hilux Hero 5 ขอ คันนี้ก็ยกระบบแอร์นะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ คันนี้นะคะก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Hero คันนี้ก็ยกระบบแอร์นะคะ หลักๆเลยนะคะก็คือตัวคอมแอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวคอมใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 4 องศา ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 30 องศานะคะ คอมตัดนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมตัดที่ 3 องศานะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ค่าความร้อนก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ค่าการทำงานต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ คันนี้นะคะก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์ด้านหลังพัดลมนะคะ แล้วก็จะมีติดตั้งพัดลมใหม่ให้2ตัวนะคะ ตัวพัดลม2ตัวด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะทำงานตามความร้อนของระบบแอร์นะคะ แล้วก็ตามข้อต่อต่างๆนะคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็น O-ring นะคะ แล้วก็ตัวชุดสายนะคะ เราก็เปลี่ยนระบบใหม่ให้เป็น R-134a นะคะ แล้วก็จะมีตัวสวิตช์ pressure ตัวใหม่นะคะ แล้วก็ปลั๊กสวิตช์ pressure นะคะ แล้วก็จะมีตัว dryer เราก็เติมน้ำยาแอร์ให้เต็มระบบนะคะ ก็จะไม่เห็นน้ำยาวิ่งผ่านนะคะ ตัวสวิตช์ pressure นะคะ ก็จะสั่งงานตัวคอมแอร์แล้วก็ตัวพัดลม2ตัวด้านหน้านะคะ โดยสั่งงานผ่านรีเลย์นะคะ ตัวที่มีไฟตัวนี้เป็นของคอมแอร์นะคะ ถ้าคอมทำงานก็จะมีไฟติดนะคะ ส่วน2ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฝั่งของพัดลมนะคะ ที่ทำงานตามความร้อนของระบบแอร์นะคะ ตอนนี้นะคะ ความร้อนไม่สูงนะคะ ก็จะไม่มีไฟคือว่าพัดลมไม่ทำงานนะคะ แอร์ตัดนะคะ ไฟก็จะดับแบบนี้นะคะ รีเลย์1ตัวต่อพัดลม1ตัวนะคะ เราแยกให้เป็นอิสระเลยนะคะ จะเห็นนะคะว่าตัวแผ่นหน้าหยุดนะคะ ไฟก็จะดับนะคะ ถ้าคอมทำงานนะคะ ไฟก็จะติดแบบนี้นะคะ คอมแอร์ก็ตัดต่อปกติค่ะ ตู้แอร์ก็ประกอบให้เรียบร้อยนะคะ พันกาวขี้หมาให้เรียบร้อยนะคะ เสียงการทำงานก็เงียบนะคะ พัดลมนะคะ เราทำไว้ให้4 speed เลยนะคะ แผงด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราก็ทำใหม่ให้หมดเลยนะคะ คอมตัดนะคะ แล้วก็ตัว thermo ตัวนี้นะคะ เราก็ทำใหม่ให้นะคะ เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ คอมทำงานนะคะ ไฟตาแมวตรงนี้ก็จะมีสีขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามา test พัดลมให้ดูกันนะคะ speed 1นะคะ 2 3 4นะคะ พัดลมทำงานครบทุก speed นะคะ มี4 speed ก็ทำงานครบทุก4 speed นะคะ สายนะคะ เราก็ยึดให้เรียบร้อยนะคะ ตัวสายไฟนะคะ เราก็พันกระดูกงูให้เรียบร้อยนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ ท่อบนตัวนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เนื่องจากของเก่านะคะ หมดอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะ ไม่มีวาล์วน้ำมานะคะ เราก็จัดการประกอบวาล์วน้ำใหม่ให้เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนตัวฝาใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็จะมีเติมน้ำยาฟรีปั๊มด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ลมแรงเลยนะคะ ก็จะสังเกตว่าลมตีกล้องเลยนะคะ ตัวหม้อน้ำนะคะ เราก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เติมน้ำยาหม้อน้ำให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามา test พัดลมไฟฟ้าด้านหน้ากันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลอง test กัน ทำงานเรียบร้อยทั้ง2ตัวนะคะ พัดลมด้านหน้าตัดเรียบร้อยนะคะ ลมสั่งงานที่225นะคะ พัดลมตัดนะคะ
ถ้าคอมดังคอมรั่วเขาไม่รับประกัน
ก็ไปอยู่อย่างคนเดียวฮะ
เพราะอะไรถ้าเขาบอกว่าเก็บข้อมูล เอาละ ผมรับ อยู่ในเรทประมาณ2
หลังประกอบหน้ากระจังเรียบร้อยนะคะ พัดลมทำงานได้เป็นปกตินะคะ ไม่เบียดไม่ติดอะไรนะคะ เสียงการทำงานขนาดเดินเบานะคะ ถ้าเราวางเครื่องดีนะคะ เครื่องก็จะไม่ฉุดกำลังนะคะ พร้อมตัดนะคะ คอมแอร์ก็ตัดต่อปกติเสียงการทำงานก็ปกตินะคะ เสียงการทำงานของระบบแอร์นะคะ เสียงการทำงานของระบบแอร์นะคะ ตอนนี้แอร์ทำงานนะคะ แอร์ตัดนะคะ นี่ก็จะเป็นเสียงของเครื่องยนต์นะคะ คอมทำงานค่ะ เสียงการทำงานปกตินะคะ Toyota Hilux Hero นะคะ คันนี้เข้ามายกระบบแอร์นะคะ คันนี้ก็จะมีถอดหม้อน้ำนะคะ ออกมาล้างนะคะ เพราะว่าตัวหม้อน้ำนะคะ จะมีคราบๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำยาฟรีปั๊มให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสายน้ำยาแอร์นะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวสายน้ำยาแอร์ยังเป็น R12 อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนให้เป็น R-134a นะคะ แล้วก็ทำหัวจับนะคะ ให้เป็น R-134a นะคะ คันนี้นะคะ วิ่งมาแล้ว 394174 นะคะ หรือ 394,174 กิโลเมตรนะคะ นี่ก็จะเป็นเซตอะไหล่เก่านะคะของรถ Toyota นะคะ คันนี้นะคะ ระบบยังเป็น R12 อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนเป็น R-134a นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันผุแล้วนะคะ แล้วก็น้ำก็รั่วออกมานะคะ จะเห็นคราบชัดเจนเลยนะคะ เหมือนว่าวาล์วน้ำจะไม่มีด้วยนะคะ ไม่มีวาล์วน้ำเลยนะคะ คันนี้ก็จะมีล้างหม้อน้ำด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ล้างให้นะคะ บางช่องนะคะ ก็มีอุดตันนะคะ นี่นะคะ เซตอะไหล่ของรถ Toyota Hilux Hero นะคะ ก็จะมีตัวคอมแอร์นะคะ แล้วก็จะมีตู้แอร์พร้อมตัวพัดลม blower นะคะ คันนี้นะคะ ตอนแรกมีอยู่พัดลมอยู่ 3 speed นะคะ ทางร้านก็จะจัดให้เป็น 4 speed เลยนะคะ แล้วก็แผงแอร์นะคะ แล้วก็จะมีตัว dryer ที่จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แล้วก็ติดตั้งพัดลมเสริมให้ 2 ตัวนะคะ แล้วก็ติดมีชุด รีเลย์นะคะ ก็จะจัดแยกให้เลยนะคะว่าชุดรีเลย์ 1 ชุดต่อพัดตัวพัดลม 1 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีสวิตช์ pressure กับปลั๊กนะคะ ตัวนี้ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซนะคะ แล้วก็ลูกยางโอลิงตะทุกข้อต่อนะคะ ก็จะมีสายพานอีก2เส้นนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถ Toyota Hero นะคะ เราก็จะเติมน้ำยาฟรีปั๊มใหม่ให้นะคะ หลังจากที่เราเติมใหม่ให้เรียบร้อยเราก็จะประกอบคืนนะคะ ใบพัดลมนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้นะคะ ล้างทำความสะอาดฝาครอบบังลมให้นะคะ ความคืบหน้าของรถโตโยต้านะคะ ก็จัดการติดตั้งพัดลมใหม่ให้เรียบร้อย2ตัวนะคะ ตอนแรกนะคะ ก็ที่เราถ่ายก็คือพัดลมตัวเล็กตัวนี้นะคะ แต่ว่าพอเรามาดูพื้นที่กันอีกทีนะคะ ก็คือว่าพื้นที่เหลือนะคะ เราก็เลยจัดการเปลี่ยนเป็นพัดลมตัวใหญ่นะคะ จัดชุดใหญ่ให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์นะคะ ตัวแผงแอร์ก็จัดการ ประกอบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีตัวคอมแอร์ใหม่นะคะ ก็จัดการติดตั้งเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีตัว dryer นะคะ ที่เปลี่ยนใหม่แล้วก็ตัวสวิตช์ pressure แล้วก็ปลั๊กใหม่นะคะ ภายในรถนะคะ เราก็จัดการลงตู้แอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดินท่อทางลมให้เรียบร้อยนะคะ 4 ท่อนะคะ ก็จะมีด้านฝั่งคนขับ1ท่อ แล้วก็ตรงกลาง2นะคะ แล้วก็ด้านคนนั่งอีก1นะคะ คันนี้นะคะ ตอนแรกก็จะมีพัดลมอยู่3 speed นะคะ ตอนนี้ทางร้านเราก็จัดให้เป็น4 speed เลยนะคะ ตัวหม้อน้ำนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ สังเกตจากด้านในนะคะ ที่เมื่อเช้านะคะ ค่อนข้างอุดตันนะคะ ตอนนี้เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีน้ำหม้อน้ำนะคะ2 แกลลอนนะคะ แล้วก็จะมีวาล์วน้ำนะคะ คันนี้ไม่มีวาล์วน้ำมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโค้งพัดลมด้านนอกนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดพ่นสีใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ วาล์วน้ำตัวนี้นะคะ ไม่มีมานะคะ ที่จะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือฝาปิดด้านบนนะคะ ที่ตัวเก่าผุนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถโตโยต้านะคะ คันนี้นะคะ ตอนแรกเป็น R12 นะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนให้เป็น R-134a เรียบร้อยนะคะ ทำหัวจับใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็ทำหัวจับให้เป็น R-134a นะคะ แล้วก็ตัวสายนะคะ ก็เลือกใช้ของ Bridgestone นะคะ เลือกใช้ Bridgestone ทุกเส้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีวาล์วน้ำนะคะคันนี้ไม่มีวาล์วน้ำมานะคะแล้วก็ในส่วนของตัวโค้งพัดลมด้านนอกนะคะเราก็ล้างทำความสะอาดพ่นสีใหม่ให้เรียบร้อยนะคะเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะวาล์วน้ำตัวนี้นะคะไม่มีมานะคะที่จะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือฝาปิดด้านบนนะคะ ที่ตัวเก่าผุนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดคราบแดงๆแบบนี้ออกให้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะล้างให้นะคะ ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะที่เป็นสนิมนะคะเดี๋ยวเราจะได้พ่นสีเก็บงานให้นะคะ ก็จัดการพ่นสีให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ประกอบใบพัดหม้อน้ำนะคะ เราจะได้เติมน้ำยาหม้อน้ำนะคะ ใช้ประมาณ2 แกลลอนนะคะ ช่างก็จัดการประกอบหม้อน้ำนะคะเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำเรียบร้อยนะคะก็เจอปัญหาอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือตัวท่อนะคะหมดอายุนะคะ ก็จะมีน้ำซึมออกมานะคะ นี่นะคะชัดเจนนะคะ นี่นะคะ ท่อน้ำบนของรถ Toyota Hero นะคะตัวด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะคะที่หมดอายุการใช้งานนะคะส่วนตัวด้านล่างนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เราจะจัดการเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เรียบร้อยนะคะจัดการประกอบหรือว่าเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพสายไฟนะคะ เดี๋ยวช่างจะได้จัดการต่อสายไฟใหม่ให้แล้วก็เก็บรายละเอียดให้อีกทีนะคะ